สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้อยู่กับพี่ต้อยโซภาและทีน่าสุภัทรกิจนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าหุ้นไทยทะยานขึ้นมาเหนือ พันห้าร้อย ได้ แล้วก็ยืนได้อย่างแข็งแรง
พอหรือยัง
ยังไม่พอ เพราะว่าเป้าหมายต่อไปมันไม่ใช่แค่นี้ไง อันนี้มันเป็นคำสัญญาที่ให้ไว้ตั้งแต่โอ้นู้นแล้วนะ ตั้งแต่แบบขึ้นมาแย่ๆแย่ๆว่าจะไปไง
อ่ะ
แล้วมันก็ไม่พ้นใช่ไหมมันก็เลยลงมาแต่รอบนี้เขาขึ้นมายืนได้อ่า
อืม อ่ายืนได้แบบนี้หลายคนบอกว่าก็ดีนะ ดูมีความหวังดูแบบกระชุ่มกระชวยมากขึ้นแต่คือขึ้นมาแล้วนิ่งนะ
เออ เหรอ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวลองงบประกาศก่อน เพราะว่างบไตรมาสสามกำลังจะทยอยประกาศกันออกมาละ และเชื่อว่าเรามีความหวัง
เหรอ
ความหวังเราเต็มเปี่ยมเลย
ไม่ต้องไม่ต้องกลัว อี ซี บี เขาถอน คิว อี เหรอ
เอ้ยไม่เกี่ยวกับเรา
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่า
เออ ไม่เกี่ยวกับเรา เห็นไหมทองเขาลงไปก่อนแล้วเรื่องของเขา <laughs> อันนั้นเรื่องของเขา เรื่องของเราเนี่ย รับรองว่า เดี๋ยวต้องไปดูว่าสัญญาณมันแข็งแกร่งขนาดไหนรอบนี้พี่จอย แต่ถ้าอยากวัดความแข็งแกร่งก่อนทำยังไงอะ
อ่ะ ฮะ
วัดความแข็งแกร่งก่อนด้วยตัวเอง คือเราต้องแบบมีการเรียนรู้ตลอดเวลาใช่ไหม
ส่องเฟซ
ส่องเฟซเหรอส่องเฟซใช่ ตอนนี้แต่อย่าไปส่องเฟซชาวบ้านนะ ไปส่องเฟซของหลักทรัพย์บัวหลวงอ่าเพราะตอนนี้เนี่ยนะคะ
อ่า
เขามีการแข่งขันโครงการ The Stock Master อยู่
ถูกอันนี้แหละส่องอันนี้แหละส่องทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะเขาเป็นออนไลน์นี่
อ่า ใช่ เทรดสะบัดฟัดฝรั่งนะคะ
อืม
อยากรู้ว่าตอนนี้เขาเข้มข้นกันถึงไหนเนี่ยเข้าไป
ค่ะ
search ดูกันได้เลยนะคะ The Stock Master นะพิมพ์ในช่อง
อืม
search นี่นะ
ค่ะ
ก็เห็นความเคลื่อนไหวเขามีการให้ความรู้กันอย่างเข้มข้น
อ่าเราจะเรียนไปด้วยไหม
อยากเรียนด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเรียนไปด้วยเลย
อืม
ระหว่างทางเนี่ยนะคะ แล้วก็อย่างที่เขาบอกเขามีการเปรียบเทียบด้วยนะ กับกองฝรั่งอ่ะเอ็ม
ถูกว่า
เอส ซีไอ ใช่ไหม
ว่าจะยังไง performance ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยู่ในกรุงเทพอยู่แถวๆอุดรอยู่ใกล้ๆเทือกเทือกนะทำไง
ถูก อุดรไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ารอบนี้สุดสัปดาห์นี้นะ
นี
บ่ริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์
ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบหก
เออ
นะคะคุณผู้ชมเขาไปร่วมด้วยเป็นส่วนหนึ่งของของงานมหกรรมการเงินครบวงจรมันเอ็กซ์โป
Money Expo นะที่อุดรธานีนั่นเองนะ ที่ไหนจัดที่ไหนนะคะพี่จอยคะ
ถูก จัดที่เซ็นทรัลอุดรธานี เจ็ดถึงเก้าไปตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดเลย
ตั้งแต่ อ๋อ โอ้โห เขาบอกว่ามีการให้ความรู้การให้ข้อมูลเรื่องของการลงทุนนะคะ
ดีไหม
และที่สำคัญใครอยากเปิดบัญชงบัญชี เตรียมเอกสารไปให้พร้อม มีบริการครบครัน
ถูก เตรียมตัวให้พร้อมตลอดแล้วทั้ง
ใช่
ทั้งเรื่องของ Stock Master ทั้งเรื่องของ
อ่า
Money Expo
อ่า
ยังไม่พอนะ
ยังไม่พออีกเหรอ
ขอขอเตรียมเรื่องของอารมณ์ด้วยได้ไหม
ได้เลยได้เลย เกิดอะไรขึ้นบ้างกับภาวะการลงทุนในช่วงที่ผ่านมา เชื่อว่าวันนี้หนุ่มๆเขารออยู่แล้วในช่วงของ
อืม
รอวย. Special เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Stock Signal ช่วง รวย Special วันนี้ก็มาคุยกับพี่นิกกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้โอ้โหเป็นกระแสในโลกโซเชียลเลยพี่เขาบอกว่าคน
ว่า
Gen Y
อืม
มีหนี้เยอะกว่ารายได้
Gen Y นี่ช่วงอายุขนาดไหน
<laughs> ก็ประมาณ ยี่สิบ ก็คือเริ่มทำงานเนี่ยไปจนถึงไม่เกิน สามสิบ
อืมโอ้เรียกว่าเป็นวัยที่เพิ่งจบนะ
อ่า เพิ่งจบเพิ่งเรียนจบ
แล้วก็เรียกว่าเริ่มต้นทำงาน
อืม
แล้วก็อยากได้ของเยอะ
อ๋อ
อ่า
อุปโภคบริโภคค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
ต่างกับพวกเรานะ เพราะพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่ม Gen X แล้ว
โอ้อย่าบอกเขาอย่าบอกเขา
นะ <laughs> ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยไปจนถึง ห้าสิบอะใกล้ๆเนี้ยจะเป็น
<laughs> ครับ
Gen X แล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่ายุค
อืม
Baby Boom
อืม
อ่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยกระทบกับการลงทุนหรือว่ากระทบกับรายได้ใช่ไหมของกลุ่มธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับทีนี้ขอดูเลยนะครับ อันดับแรก อ่ะนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสำรวจนะครับของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับเขาบอกว่าปี
อืม
ห้าแปด นะครับ รายได้ของคนเนี่ยต่อครัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
อืม
มีหนี้
ต่อครัวเรือนเหรอ
ต่อครัวเรือนนะอ่ะต่อคนในครัวเรือนนะรายได้โดยเฉลี่ยนะครับ
อ่าอ่า ครับ
แต่ใช้จ่ายเห็นไหมพี่
อืม
สองหมื่นหนึ่ง
อ่า
จะเห็นว่า
เป็นงั้น
มีสองตัวพี่พี่ได้เงินเดือน สองหมื่นหกพัน
อ่า
ต้องจ่าย สองหมื่นหนึ่งพัน
อ่า
เหลือเท่าไหร่พี่
แล้วจะเอาอะไรกินนะ
เหลือ ห้าพัน
นะ
โอ้โห
<laughs> ก็ต้องหาแหล่ง เงินอย่างอื่น
เงินอย่างอื่นเป็นยังไงมาช่วยนะ
มาช่วย
เพราะว่ารายได้เราเนี่ยเติบโตจริงนะ เพราะว่าตั้งแต่รัฐบาลปรับค่าแรงใช่ไหมครับสามร้อยบาทขึ้นไป
ครับ
รายได้ก็เติบโตขึ้น
อืม
แต่จะเห็นว่ารายจ่ายก็เติบโตขึ้นตาม
อืม
นะครับ แล้วมันอยู่ในช่วงถ้าเกิดปรับเป็นสัดส่วนเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในช่วง ห้าจุดแปด แคบอีกแล้ว
อืม
แต่ก่อนจะกว้างหน่อยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแคบแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เยอะเลย
อืม อืม saving ก็จะไม่ได้เหลือมาก
saving ก็จะ น้อยมาก ห้าพัน
อืม
นี่ทำอะไรไม่แทบไม่ได้เลยนะครับ
ใช่
ขอดูรูปถัดไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่ารายจ่ายของคนเนี่ย
ครับ
ใช้ไปกับอะไรบ้าง
หมดอะไรบ้าง
หมดอะไรบ้างในแต่ละเดือนนะครับ
อืม
แปดสิบ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้บอกเป็นค่าอุปโภคบริโภค
ก็คือโอ้โหเรียกว่าใช้อันนี้ repeat ทุกเดือน
อ่าเข้าเซเว่นทุกวัน
อ่า
ซี พี โอ ถึงทำ new high
อืมเข้าผับ
เขาบอก นะครับ อันดับแรกเลย อาหารกับเครื่องดื่ม
<laughs> อ่า
เอานี่ถูกนิสัยคนไทยเลย
ครับ
ชอบกินชอบโชว์
อืม
<coughs> ชอบถ่ายโชว์ โอ้แต่ร้านอาหารนี่ยิ้มเลยนะ
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่าร้านอาหารหลายๆร้านที่ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนกินต้องใช้สิ่งที่ต้องกินต้องใช้เนี่ยเติบโตแน่นอน
อืม ครับ
นะครับ ค่าที่อยู่อาศัย
อ่า
อันนี้ก็จะแมทกับสินเชื่อ
ครับ
ตอนนี้สินเชื่อเป็นยังไงบ้างพี่
ก็
พวกอสังหา
อสังหาเนี่ยต้องบอกว่าโตน้อยลง
อืม
แล้วก็ demand ของอสังหาเองเนี่ยดูเหมือนจะชะลอชะลอนะ
อืม
ก็เลยทำให้ในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยการเปิดตัวโครงการใหม่ๆเนี่ย
อืม
ก็ชะลอตัวลง
ก็ชะลอตัวลง
ครับ
ภายในปีนี้ใช่ไหม แล้วปีข้างหน้าล่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราดูเนี่ย Developer เองตอนนี้รู้สึกจะเน้นกลางจนถึงบนนะ
อืม
เพราะว่าในส่วนของตัว ราคาต่อยูนิต ราคาต่อตารางเมตรราคาต่อหลังเนี่ยดูเหมือนมันสูงขึ้น
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือไปจับตลาดบนๆหน่อยเพราะตลาดล่าง
ใช่
Gen Y เนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วนี่
อืมชักไม่ค่อยมีเงินเหลือ
<laughs> ชักไม่ค่อยมีเงินเหลือแต่ตลาดบนเนี่ยน่าสนใจนะเพราะเขาบอกว่าตัวเลขชุดหนึ่งที่บอกนะคนใช้สินเชื่อเนี่ยนะครับ Gen Y นี่อาจจะเติบโตค่อนข้างเยอะแล้วก็เกินตัวไปหน่อย
ครับ ครับ อืม
แต่คนที่อยู่ใน
อืม
Gen X เนี่ยใช้คงที่สม่ำเสมอขณะที่รายได้เขาก็เพิ่มขึ้นตาม
ครับ
แสดงว่าเขาไม่ค่อยใช้จ่ายเยอะขึ้น
เอ๊ะอย่างผมเนี่ยมีทางธนาคารโทรมาอยู่เรื่อยนะ
อืม อ่า
จะเสนอสินเชื่อบุคคล
สินเชื่อบุคคล
เอ๊ะหรือว่าผมนี่เครดิตไม่ค่อยดี
เขาแนะนำพี่แต่คนกลุ่มพวกเราเนี่ยคือเนื่องจากรายได้มันเติบโตแล้ว
อ๋อ ครับ
สินเชื่อก็อาจจะขายไม่ค่อยได้แหละเพราะกลุ่มนี้นี่ค่อนข้างใช้เงินระมัดระวังแล้ว
ถูกต้อง ใช่ใช่ครับ
นะครับ ขณะที่ถัดไปนี่น่าสนใจสื่อสารนี่ก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างฟิกเลยนะ
อืมพวกอะไรบ้างพวกค่าโทรค่าเน็ต
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าโทรโอ้เดี๋ยวนี้ค่าเน็ตนี่ขาดไม่ได้พี่ต้องจ่ายทุกเดือน
อ่าโอ้โหวันไหนนี่ถ้าแบบว่าเน็ตมันช้านี่หงุดหงิดนะ
หงุดหงิดเพราะว่า
อืม
มือถือเนี่ยเขาจะบอกว่าใช้อินเทอร์เน็ต
ครับ
แต่ใช้ช่วงแรกเนี่ยสมมติว่าซื้อโปรโมชั่นเนี่ยใช้ได้เร็วหน่อย
อ่า speed เยอะ
speed เยอะแต่ตอนหลังเนี่ยก็จะลด speed ลง
อ่า
คนก็จะเริ่มหงุดหงิดต้องเติมตังเข้าไป
อื มนะอืมอืม
นะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นค่าใช้จ่ายที่ขาดไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องอื่นๆแต่ที่น่าสนใจนะใช้การศึกษาน้อยมากเลยอ่ะ
ครับ อืม อืมแค่หกเปอร์เซ็นต์เองนะ
อืม แค่หกเปอร์เซ็นต์เองนะ
เอ๊ะหรือว่าจริงๆอาจเป็นเพราะว่า รัฐบาลไทยเรามีไง
อ่า
ที่เป็นโครงการไงเรียนฟรีไง
ให้เรียนฟรี
ใช่
ก็เลยไม่ต้องจ่าย
อ่าใช่ไหมเราก็ไปจ่ายอย่างอื่น
จ่ายอย่างอื่น นะครับแต่กลับมาสู่กลุ่มสื่อสารหน่อยพี่นิด
ครับ
เห็นอย่างนี้ทุกคนต้องใช้แทบจะอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเลย
อืม ใช่ใช่
เป็นไงบ้างกลุ่มสื่อสารตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูโครงสร้างรายได้
อืม
กลายเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการโทรอะ
อ๋อ
ที่เราเรียกว่าเป็น non voice นะ
อ่าอินเทอร์เน็ต
ก็หมายถึงพวกเนี้ยที่เราเล่นเน็ตกันน่ะโอ้พวกนี้นี่โตเยอะมาก
อ่า โตเยอะมาก
อืม
นะครับ
ในขณะที่การโทรศัพท์แบบปกติลดลง
อ่า
เพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งไงเดี๋ยวนี้คนเริ่มนิยม โทรผ่านไลน์
โอ้
เอออันนี้นี่ฟรีใช่ไหม
เยอะขึ้นใช่ไหม ใช่
เออมันฟรีไง
เดี๋ยวนี้นี่แม่ผมเนี่ยไม่โทรศัพท์หาแล้วนะ
ครับ อ่า
ใช้ไลน์คอลมาเขาบอกว่าประหยัดประหยัดค่าโทร
เออ แล้วโทรต่างประเทศได้ด้วย
อ๋อที่ไหนก็โทรได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ต
อ่า ขอให้มีอินเทอร์เน็ต
นะครับเพราะฉะนั้นสื่อสารนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่
ครับ ครับ
คุณจะเห็นว่า อาหารที่อยู่อาศัยสื่อสารกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วเพราะฉะนั้นธุรกิจอะไรที่
ใช่ครับ
match กับที่อยู่ในตลาดนะ
ไลฟ์สไตล์นะ
ไลฟ์สไตล์นะก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับบ้านเรานะครับขอดูตัวถัดไปเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของหนี้ครัวเรือนนะครับ
อืม ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าปีก่อนๆที่เราคุยกันเนี่ยเนื่องจากหนี้ครัวเรือนค่อนข้างอยู่ในระดับสูง
ครับ
ลดลงมาหน่อยแต่ก็ยังสูงอยู่ดี
อืม ครับ
อันนี้จะกระทบอะไรบ้างพี่
ก็โดยปกติแล้วหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยถ้ายิงเอ่อมันสูงมากๆนะครับมันก็ทำให้เงินเนี่ย
อืม
ไปเหลือใช้ไปเหลือ
อ่า
spend เนี่ยมันน้อยลงไง
น้อยลงอืม
ฉะนั้นเนี่ยคนเวลาจะซื้อของจะคิดหนัก
โอ้
จะบริโภคอะไรเนี่ยบางครั้งต้องประหยัด
อืม
ใช่ไหมจะไปกินอะไรแบบซูชิ
<laughs> บ่อยๆไม่ได้
บ่อยๆไม่ไหวใช่ไหม
บริโภคเยอะๆไม่ได้
เออก็ต้องแบบก๋วยเตี๋ยวกันบ้างล่ะเออนะ
<laughs> นะครับเพราะนั่นหมายถึงก็คือการที่เราจะขยับเศรษฐกิจขึ้นไปได้เนี่ยหนี้ต้องลดลงหน่อยนะ
อืม ครับ ครับ
นะครับอ่ะขอดูถัดไปนะครับอันนี้ให้เห็นภาพชัดๆเลย
อืม อืม
ว่าการการใช้จ่ายเนี่ยพวกสินเชื่อพวกทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันนี้คนใช้บัตรเครดิตค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
อย่างตัวเลขที่เขาบอกว่า Gen Y ใช้บัตรเครดิตเยอะนี่ก็จริง
ครับ
ใช้แล้วก็หมุนติ้วเลย
แล้วก็ไม่ได้จ่ายเต็มงวด
จ่ายเต็มงวด
อืมใช่
เลยเอาหุ้นบัตรเครดิตที่มีอยู่น้อยนิดในตลาดมาให้ดู
ครับ
เค ที ซีพี่
อืมบางคนไม่เข้าใจนะ
อืม
บางคนเนี่ยนึกว่าเอ๊ะเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราผ่อนเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรนะ
อ่ะ
ตัวเลขนิดหน่อยเองแต่รู้ไหมครับว่า
ดอกเบี้ยต่อปีนี่
พวกนี้คุณต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยนะ
อ่าพวกนี้เป็นดอกเบี้ยรายเดือนนะไม่ใช่ดอกเบี้ยรายปีนะ
อ่า ใช่ ใช่ถ้าคุณเนี่ยเรียกว่าผิดนัดชำระจ่ายเขาทบเลยนะอืม
อ่า นะครับจะเห็นว่ากลุ่มอันนี้บัตรเครดิตนี่เติบโตสูงมากนะ
โอ้โห
ต้นปีนี่อยู่ที่ประมาณเก้าสิบกว่าบาท
ครับตอนนี้
ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
แล้วไม่มีทีท่าลงนะ
อ่า
แสดงว่าแมทไปกับการใช้จ่ายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ขอไปดูตัวแม่เลยดีกว่าอ่าเมื่อกี้
อืม
กรุงไทยการ์ดเป็นบัตรเครดิตอันนี้ตัวแม่เป็นยังไงบ้างพี่
ครับ อืมก็ต้องบอกว่า ในปีนี้ คาดการณ์ว่ากำไรโตขึ้น
อ่า
นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเข้าใจว่ามีตั้งสำรอง ในหนี้ของบางบริษัท
อ๋อ อืม
นะครับแต่ปีนี้เนี่ยหมดละ นะครับก็เรียกว่าตั้งสำรองปกติละ
หมดละ อืม
ฉะนั้นเนี่ยกำลงกำไรก็น่าจะดูดีขึ้น
โอ้แถมได้บัตรเครดิตมาช่วยด้วย
ใช่ใช่ครับ
<laughs> นะครับจะเห็นว่าโอ้โหแนวโน้มนี่เริ่มปรับตัวขึ้นแล้วนะนะครับ
อืม
อ่ะขอดูภาพถัดไปเลยนะครับอันนี้เป็นภาพตลาด
อืม
รีวิวนิดนึงตอนนี้ตลาด
ครับ
return อยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละ
ดีมาก
โอ้โห
อืมใช่ไหม
สูงผมว่าสูงที่สุดในต้นๆของโลกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้คือยังไม่รวมอัตราเงินปันผลใช่ไหม
ใช่ปันผลถ้าเกิดทั้งตลาดก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
พี่นิดยังมองภาพว่าตลาดยังไปต่อได้ไหม
ผมว่ายังไปต่อได้นะเพราะว่าถ้าดูในเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือ
อ๋อ
เซลล์เริ่มโตขึ้น
อืม
อันที่สองเนี่ยเซลล์โตขึ้นแล้ว margin อัตราการทำกำไรเนี่ยของบริษัทจดทะเบียนดีขึ้น
อืม
แล้วไม่ได้กระจุกตัว
อ่า
เริ่มกระจายตัวไปหลาย sector โอ้อันนี้นี่ดีครับ
ใช่ น่าสนใจนะว่าตลาดหุ้นไทยนี่ดูยังมีแนวโน้มขึ้นอยู่เลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ติดตามตลาดไปนะหรือติดตามรายการของเราไปและสุดท้ายนะครับอยากให้เห็นภาพเราเพิ่งออกแอปพลิเคชันตัวใหม่ขึ้นมา
อืม อันนี้คืออะไร
อันนี้คือบัวหลวง Connect นะครับอยากให้เห็นภาพว่าเราเพิ่งพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณเห็นภาพว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่หุ้นอย่างเดียว
อืม ครับ อืม อืม
มันมีกองทุนมันมีเงินสดมันมี
ครับ
derivative ถ้าเกิดคุณอยากลงทุน
อืมอันนี้ก็ซัมซัมให้เห็นเลย
นะครับ ไป report ให้ดูเลย ซ้ำให้เห็นมาเลย
ครับ
นะครับให้ดูง่ายๆผ่านมือถือเลย
อ่าครับ
ให้ทุกคนให้ลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงไปลองใช้กันทุกคน
อืมเดี๋ยวไปดาวน์โหลดที่ไหน
อ่า ดาวน์โหลดได้ที่ Apple Store หรือ Google Play ได้เลย
อ๋ออันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะ
เป็นแอปพลิเคชันใช้ผ่านมือถือได้เลย
อืม ครับ
นะครับครบถ้วนไหมครับพี่นิด
ครับครบถ้วนเลยครับ
นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Stock Signal ช่วง ร.ว.ย. Special วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเราได้ย่อยอะไรดีๆกันไปแล้วพี่จอย
ถูกพร้อมทั้งเรื่องของหลักการพร้อมทั้งเรื่องของการบริหารอารมณ์และขาดกลยุทธ์
ขาดกลยุทธ์ไม่ต้องขาดเลย เพราะว่าเดี๋ยวรออยู่แล้วในช่วงหน้ากับ Market Signal นะคะ ช่วงนี้เนี่ยหุ้นขึ้นมาเยอะ แล้วก็หุ้นหลายตัวทำ new high กันไป
ทำไมต้องเสียงเข้มขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ต้องเสียงเข้มต้องเสียงเข้มเพราะประเด็นก็คือหุ้นที่เรามีไม่เห็น high แบบนั้นบ้างเลย เราจะมีวิธีในการหาหุ้นอย่างไร ให้เจอหุ้นที่มัน
เอานึกนึกว่าชินแล้วนึกว่าชินแล้ว
high high แบบนั้นบ้าง เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้เราต้องเบรกกันแป๊บหนึ่ง
ถูกต้องเดี๋ยวขออนุญาตไปตามสองหนุ่มกลับมานะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันได้ทั้งหมดในช่วงของ Market Signal ค่ะ
ค่ะ